ออือกือ ขอ
คอ
คออือคือ
โอเค
งออืองือ
บอ
บออา
บออือ
บออือปือ
อ่ะต่อไป
จออือยือ ตออือลือสออือสือ
โอเค ต่อไปสระอุ
อุ
ต่อไปอ่ะเริ่มกอ
กออุอุชออุชุ
อืม ชอ
ชออุชุ
ทอทง
ออุทุ
อ่ะผอ
ผออุผุมอ
มอ
อุมุ
ครับ
รออุรุ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พนมมือ
ขอบคุณครับ